สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ เวลาที่เราดูคลิปของครูนะครับ พยายามดูให้จบนะครับ อย่าเพิ่งกอ อย่าเพิ่งเร่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเวลาที่นักเรียนทำงานทุกคนเนี่ย บางทีมันไม่เหมือนกันนะครับ ดูคลิปแล้วก็ศึกษาจากคลิปทั้งหมดนะครับ แล้วก็ค่อยๆไปทำงานนะครับ ที่ท้ายคลิปมันจะได้ง่ายนะครับ แล้วทุกคนจะได้ทำได้ถูกต้องเหมือนกันนะครับ อย่ามั่วนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูแล้วนะครับ กดถูกใจนะครับ ด้านล่าง กด subscribe กดกระดิ่งให้ครูด้วยนะครับ เออ นะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าๆนะครับ ไปแล้ว นะครับ ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ด้วยนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับ ในเรื่องขององค์ประกอบดนตรีนะฮะ ก็จะไปดูกันว่า องค์ประกอบดนตรีเนี่ยนะครับ มันจะมีอะไรบ้าง นะ อ่านะครับนักเรียนลักษณะขององค์ประกอบดนตรีเนี่ยนะครับ มันจะเป็นดนตรีเนี่ย มันจะทำให้เพลงนะครับ มันเพราะ สมบูรณ์ได้นะครับ มันก็ต้องอยู่ที่องค์ประกอบดนตรี หลายๆส่วนเนี่ยนะครับ มารวมกันกลายเป็นบทเพลง นะครับ มันก็จะทำให้เพลงเนี่ยมันไพเราะนะครับ แล้วก็จะสื่ออารมณ์ให้กับผู้ฟังนะครับ ได้ อย่างชัดเจนที่สุดนะครับ นะครับหนึ่งนะฮะ นะครับ ในเรื่องแรกที่คุณจะพูดนะครับ คือเรื่องของจังหวะนะครับ ส่วนที่หนึ่งนะครับ คือเป็นสิ่งที่กำหนดนะครับ ความช้าความเร็วของบทเพลงนะครับ การบรรเลงดนตรีนะครับ หรือการขับร้องเพลงนั้นเนี่ย จึงจะต้องมีจังหวะนะครับ เป็นสิ่งที่กำกับนะครับ เป็นส่วนสำคัญเลยก็ว่าได้นะครับ นะ เพื่อนะครับ เพื่อให้การขับร้องนะครับ และการบรรเลงเนี่ย ของเครื่องดนตรีเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ไพเราะสมบูรณ์แบบนะครับ ต่อมาส่วนที่สอง นะครับ ส่วนที่สองคือเสียง เสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุใช่ไหมนักเรียน แล้วก็ เหมือนตอนเราพูดเนี่ย ด้านในคอเราเนี่ย มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนนักเรียนลองจับคอดู แล้วพูดนะครับ นักเรียนก็เห็นคอนักเรียนเนี่ย นะครับ มันสั่นสะเทือนหรือตบมือ นะครับ มันก็เกิดการสั่นสะเทือนเหมือนกัน หรือเกิดการกระทบขึ้นมานะครับทำให้เกิดเสียงขึ้นมานะครับ ซึ่ง ลักษณะเนี่ยนะครับของเสียงเนี่ยเรียน มันจะอยู่ที่ว่า นะครับ ความแตกต่างของเสียงเนี่ยจะอยู่ที่ระดับเสียงนะครับ ก็คือระดับเสียงของโน้ตเนี่ยจะมีเจ็ดเสียงใช่ไหม โดเรมีฟาซอลลาทีโดประมาณนี้นะครับ นะครับ ซึ่งทำไมดีกว่า นะครับ เรื่องที่สองคือเสียงนะครับ เสียงเนี่ย เกิดขึ้นนะครับ จากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เนาะ ซึ่งลักษณะความแตกต่างของเสียงเนี่ย จะขึ้นอยู่กับระดับเสียง ระดับเสียงก็เกิดจากโน้ตนะครับ โน้ตก็คือโน้ตตัวโดเรมีฟาซอลลาทีใช่ไหม แล้วก็อีกอย่างนึงคือความยาวของเสียง ถ้านะครับ เพลงช้า เพลงช้าเนี่ยเสียงจะค่อนข้างยาว นะครับแต่ถ้าเป็นเพลงเร็วเนี่ยเสียงจะค่อนข้างสั้น ทำให้มันกระชับนะครับเพลงเร็วนะและอีกเรื่องนึงที่สำคัญคือคุณภาพของเสียงนะครับเรื่องเสียงเนี่ย เวลาเล่นก็ต้องมีการปรับจูนเสียงเพื่อให้ไม่ให้เสียงเนี่ยเกิดอาการเพี้ยนนะครับเวลารวมวง หรือเวลาการร้องกับนักร้องนะครับประมาณนี้ เนาะต่อมา ทำนองนะครับทำนองคือเกิดจากความต่อเนื่องนะครับของเสียง หรือโน้ตดนตรีนะครับโดยการนำไปสู่นะครับโน้ตเสียงสูงเสียงต่ำ หรือโน้ตที่มีความสั้นความยาวนะครับแล้วก็โน้ตที่มีความดังความเบาเนาะมาเรียบเรียงกันกลายเป็นบทเพลง นะครับนักเรียนก็ลองสังเกตดูว่าเพลงแต่ละบทเพลงเนี่ย <coughs> มันจะมีความ ใช้เสียงสูงเสียงต่ำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความ สั้นความยาว นะครับทำให้เกิดอารมณ์ขึ้นมาต่อมาส่วนที่สามคือ ความดังความเบานะครับมันก็ขึ้นอยู่กับบทเพลง ว่าผู้ประพันธ์ต้องการแบบไหนใช่ไหม นะครับประมาณนั้น ถ้าเพลงช้านะครับเรียน อยากให้อารมณ์เศร้าๆหน่อยก็ใช้เสียงที่ยาว เนาะ ระดับความดังความเบาเนี่ยก็ใช้ประมาณเสียงเบาๆ ไม่ต้องดังมากเกินไป ใช่ไหม นะครับให้ฟังแล้วมันรู้สึกสบายผ่อนคลายได้นะครับหรือว่าเกิดอารมณ์เศร้า ต่อมาเป็นเพลงเร็ว <coughs> ก็ใช้เสียงที่ สูงก็ได้ต่ำก็ได้นะครับ ความสั้นความยาวก็จะใช้ความสั้นส่วนใหญ่เนาะความยาวก็มีบ้าง นะครับความสั้นจะเป็นจะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้จังหวะมันกระชับ ทำให้เพลงมันเกิดความสนุกสนานนะครับความดังความเบาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นความดังเหมือนกันเบาก็มี นะครับนักเรียนลองสังเกต เวลาไปเต้นนักเรียน นะครับถ้าใครเคยเต้นนะก็ต้องเปิดเพลงดังๆแล้วเต้นจริงไหมมันจะเกิดการเกิดอารมณ์ที่สนุกสนานตามบทเพลงไปนะครับทำให้เกิดความคึกคักอะไรประมาณนี้ เนาะ ต่อมาเรื่องที่สี่คือพื้นผิวของเสียงนะครับพื้นผิวคือ ลักษณะของรูปแบบของเสียงนะครับที่นะครับมีการนำมาบรรเลง พร้อมกันหรือบรรเลงซ้อนกัน นะครับจนเกิดเป็นแนวเสียงหลายๆแนว เนาะ บางเครื่องดนตรีก็จะมีการเล่นที่ อย่างเช่น ไวโอลินยกตัวอย่างไวโอลินนะครับ ไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบสอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมาบรรเลงพร้อมกันใช่ไหมนักเรียนแต่ว่า เครื่องพวกนี้มันก็จะมีระดับเสียงที่ ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับบางเครื่องก็มีเสียงสูงบางเครื่องก็มีเสียงต่ำ ใช่ไหมแต่พอมันบรรเลงรวมกันเนี่ย มันจะเกิดเป็นแนวเสียงนะครับทำให้บทเพลงมันมี พื้นผิวที่ดีนะเพลงให้เกิดความไพเราะ เนาะ อ่ะไปต่อมาส่วนสุดท้ายนะครับส่วนที่ ห้า นะครับต่อมาส่วนที่ห้านะครับคือสีสันของเสียง สีสันของเสียงคือคุณภาพนะครับของเสียงที่เกิดขึ้น นะครับจากแหล่งกำเนิดเสียงนะครับที่ต่างกัน ขึ้นอยู่กับวิธีการบรรเลงหรือว่าวัสดุที่ใช้ นะครับและเครื่องดนตรีนักเรียน สีสันของเสียงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับก็ต่อเมื่อว่านักเรียนเนี่ยอยากได้เสียงแบบไหน เนาะอย่างเช่น สมมุติเราเป่าลมใส่ถุงแกงแล้วตบแปะอย่างเงี้ยมันก็ดังแปะ ทีนี้นักเรียนเอาประกอบเพลงได้ไหมได้นะครับบางที บางวงดนตรีก็ใช้นะครับ หรือการใช้ เอา ล้อรถนะครับล้อเหล็ก ที่เป็นล้อแม็กรถมามาตีมาทุบอะไรเงี้ยก็เกิดเสียงเป็นเอฟเฟกต์ได้นะครับทำให้บทเพลงมันก็มีอารมณ์ หลากหลายมากขึ้นนะครับเสียงก็จะมีสีสันมากขึ้นเนาะ ใช้ประกอบอารมณ์ได้มากมายนะครับ บางทีนักเรียนก็ กระทืบเท้า ให้เกิดเป็นเสียงได้ใช่ไหมตบมือเออประมาณนั้นนะครับ นะครับก็คือสีสันของเสียงเนาะ ต่อมา ส่วนที่หกนะครับคือส่วนสุดท้าย เรียกว่าคีตลักษณ์คีตลักษณ์คือการนำรูปแบบนะครับของบทเพลง มารวบรวมกับจังหวะนะครับ ใหม่คีตลักษณ์นักเรียนนะครับส่วนที่หกนะส่วนสุดท้ายแล้วก็คือการนำรูปแบบของบทเพลงนะครับที่รวบรวม จังหวะเสียงทำนองพื้นผิว และสีสันของบทเพลงนะครับที่ครูพูดมาทั้งหมด มารวมกัน นะครับในบทเพลงแล้วก็ ให้มันดำเนินไปในทิศทางเดียวกันนะครับทำให้บทเพลงเนี่ยมันมีรูปแบบ ที่แตกต่างกันออกไป นะครับไอ้ส่วนเนี้ย มันก็ต้องขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับว่าผู้ประพันธ์เพลงเนี่ยอยากได้เพลงเป็นเป็นแบบไหน นะครับอยากได้เป็นเพลงเศร้าเพลงช้าอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อมามาส่วนต่อไปนะครับส่วนต่อไปจะเป็นการสื่ออารมณ์นะครับ ด้วยองค์ประกอบของดนตรีเนาะ ก็เอาง่ายๆนักเรียนการสื่ออารมณ์ด้วยอารมณ์เพลงเนี่ยนะครับการสื่ออารมณ์เพลงเนี่ย คือการถ่ายทอดนะครับความรู้สึกอารมณ์เนื้อหาของบทเพลงเนี่ย นะครับให้ผู้ฟังเนี่ยได้รับรู้นะครับ ถึงความไพเราะของบทเพลงนั้นๆใช่ไหมที่ครูเคยพูดไป นะครับเมื่อต้นคลิปเนาะ อ่ะส่วนที่หนึ่งนะครับจังหวะกับอารมณ์ของบทเพลง นะครับนักเรียนจังหวะเนี่ยที่ครูบอกไปว่ามันมีความสำคัญต่อบทเพลงมากใช่ไหมอย่างเช่นเพลงที่มีจังหวะช้าเนี่ยนักเรียนจะให้อารมณ์ที่เศร้าหรือผ่อนคลายนะครับแล้วก็รู้สึกสบายสบายฟังสบายสบายเนาะ แต่เพลงที่มีจังหวะที่มันเร็วเนี่ยก็จะให้อารมณ์ที่คึกคักสนุกสนาน ประมาณนั้นนะครับต่อมาส่วนที่สอง ทำนองนะครับและอารมณ์ของบทเพลง เนาะ อันเนี้ย ก็ ทำนองก็คือเสียงใช่ไหมนักเรียนเสียงทุ้มเสียงต่ำอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับนักเรียนเพลงที่มีอารมณ์เศร้า นะครับหรือเพลงช้าเนี่ย จะใช้ทำนองเสียงที่ค่อนข้างยาวแล้วก็มีจังหวะที่ช้า เนาะ จนทำให้เพลงนั้นนะนักเรียนมันมีอารมณ์ที่ค่อนข้างเศร้านะครับ มันจะเกิดด้วยตัวของมันเอง ต่อมา ถ้าเป็นเพลงเร็วอ่ะนักเรียนก็จะใช้เสียงที่สั้นนะ ใช่ไหมจังหวะก็จะเร็ว นะครับมันก็ทำให้เพลงเนี่ยมีอารมณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ อ่ะนักเรียนดูการบ้านวันนี้นะครับวันนี้ จะเป็นงานครั้งที่ห้าใช่ไหม นะครับนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยสิบ มีทั้งหมดห้าข้อเนาะ อ่านักเรียนดูงานที่ห้า นะครับเอองานที่ห้านักเรียนเขียนไปด้วยว่างานที่ห้านะครับเวลาตรวจเวลาอะไรเนี่ยมันจะได้ง่ายเนาะ งานที่ห้าครับส่วนที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับองค์ประกอบดนตรีเนี่ยมีความสำคัญอย่างไร ครูพูดไปแล้วนะครับเมื่อต้นคลิปลองไปย้อนดูได้นะครับหรือใครจำได้ก็ตอบลงไปเลยเนาะไม่ยากนะครับต่อมาข้อที่สองคือ เพลงที่มีจังหวะเร็วนะครับจะให้อารมณ์ความรู้สึกอย่างไร นะครับไม่ยากนะต่อมาข้อที่สาม เพลงที่มีอารมณ์เศร้านะครับจะ ควรจะใช้จังหวะนะครับทำนองอย่างไร นะครับเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนาะ ต่อมาส่วนข้อที่สี่ นะครับบทเพลงที่มีความไพเราะนะครับควรมีองค์ประกอบดนตรีอย่างไร นะครับข้อที่ห้านะครับทำนองเพลงเนี่ย จะมีลักษณะอย่างไร นั้น ขึ้นอยู่กับสิ่งใด นะครับนักเรียนก็ย้อนกลับไปเรื่องที่ เรื่องของทำนองที่ครูพูดไปเมื่อต้นคลิปเนาะ นะครับอ่ะนักเรียน การส่งงานนะครับทุกครั้งนะครับอย่าลืมเขียนชื่อให้ชัดเจนนะครับเวลาส่ง และที่สำคัญนะครับนักเรียนพยายามทำงานเนี่ยให้อยู่ในหน้าเดียวถ้ามันเหลือที่นิดเดียวนะครับนักเรียนขึ้นหน้าใหม่เลย เวลาส่งมานักเรียนจะได้ส่งแค่ไฟล์เดียว นะครับไม่ต้องส่งมาสองไฟล์ใช่ไหม มันจะง่ายด้วยนะครับแล้วก็เขียนชื่อสำคัญสุดคือชื่อเขียนให้ชัดเจนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันในสัปดาห์หน้า นะครับครูจะเรียนสัปดาห์เว้นสัปดาห์นะนักเรียน สัปดาห์นี้เรียนใช่ไหมสัปดาห์หน้าก็หยุดพัก พยายามเคลียร์งานให้เสร็จนะครับแล้วเจอกันอีกสัปดาห์หนึ่ง นะครับวันนี้ก็แค่นี้นะฮะสวัสดีครับนักเรียนทุกคน